สวัสดีค่ะแม่แป๋มนะคะเป็นคุณแม่ลูกสามค่ะปัจจุบันล่าสุดน้องนิลินค่ะอายุได้3เดือนสำหรับแป๋มทานครั้งแรกเซต4กระปุกจากเมื่อก่อนประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติแล้วก็ผิวพรรณหมองคล้ำพอทานไปแล้วอะค่ะประจำเดือนก็มาปกติแล้วก็ จากเมื่อก่อนนะคะแฟนก็เครียดว่าจะมีน้องไหมจะท้องยากหรือเปล่าอะค่ะ พอดีว่าตอนนั้นเล่น Facebook แล้วก็เห็นขึ้นหน้าฟีดอะค่ะก็เลยกดเข้าไปดูเห็นคนนึงเขารีวิวว่าประจำเดือนติดๆขัดๆแต่พอทานราก30คุณสัมฤทธิ์เข้าไปแล้วอะค่ะประจำเดือนมาปกติสีเลือดก็ดีขึ้นค่ะจากนั้นแปมลองศึกษาสรรพคุณแล้วก็อ่านรีวิวเพิ่มเติมมาค่ะก็ไปเจอรีวิวนึงอะค่ะก็เขียนว่าทานราก30คุณสัมฤทธิ์แล้วท้องง่ายขึ้นค่ะจะช่วยให้การตกไข่อะค่ะสม่ำเสมอแล้วก็ฮอร์โมนเพศสมดุลขึ้นแล้วก็ตั้งครรภ์ได้ง่ายและอีกอย่างอะค่ะไข่ที่ตกอะค่ะก็จะสมบูรณ์ขึ้นด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะแปมสั่งราก30คุณสัมฤทธิ์ทานต่อเนื่องเรื่อยๆอะค่ะประจวบกับที่เราดูแลสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายด้วยค่ะผ่านไปประมาณ1เดือนกว่าๆค่ะน้องก็มาเลยอะค่ะตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าเราใช้ที่ตรวจครรภ์ใช่ไหมคะตรวจมันขึ้น2ขีดจางๆแฟนก็เลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าตั้งครรภ์เลยค่ะ หลังจากคลอดอะค่ะแปมก็ยังทานราก30คุณสัมฤทธิ์อยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าสมุนไพรอะค่ะช่วยขับน้ำคาวปลาบำรุงน้ำนมให้มามากขึ้นอีกทั้งยังช่วยกระชับช่องคลอดได้ดีด้วยค่ะ คุณแม่ต้องขอขอบคุณ Samunpaikhunsumrit นะคะที่สร้างผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างราก30ขึ้นมาให้ผู้หญิงทุกคนได้ทานกันค่ะ